ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ เทศบาลบ้านธาตุสำรวจความเสียหาย เหตุบั้งไฟไหม้บ้านประชาชน เพื่อสำรวจความเสียหายนำเสนอคณะกรรมการเยียวยา จากกรณีบั้งไฟหมื่นจากการประกวดการแข่งขันในงานบุญบั้งไฟล้านตำนานม้าคำไหล ตกใส่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่สาม หมู่สิบ ตำบลบ้านธาตุ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี แล้วไฟไหม้เสียหาย เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดนายรักศักดิ์แก้วรอด ปลัดเทศบาลตำบลบ้านธาตุและคณะ ได้เดินทางมายังบ้านที่เกิดเหตุ ทำการรวบรวมข้อมูลและประเมินค่าเสียหาย เพื่อนำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการจัดงานบุญบั้งไฟ เพื่อชดใช้ค่าเสียหายเยียวยา โดยจากการสำรวจพบว่าโครงสร้างบ้านยังอยู่ในสภาพดี ส่วนพื้นที่ต้องรื้อพรมดูออก ส่วนฝาผนังทั้งสองด้านบ่มีปัญหา แต่ฝาเพดานเสียหายต้องมีการเปลี่ยนแปลง ด้านเจ้าของบ้านต้องการให้รื้อผนังทั้งสามด้านออก เนื่องจากเกิดรอยร้าวจากไฟไหม้ จึงจะนำเรื่องเข้าเสนอในที่ประชุม เพื่อเตรียมเยียวยาผู้เสียหายอย่างรีบด่วนและพอใจที่สุด ด้านเจ้าของบ้านได้มีการเชิญหมอธรรมประจำหมู่บ้านมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์แก้เคล็ดตามความเชื่อของชาวอีสาน ว่าหากบั้งไฟตกใส่บ้านจะถือว่ามีเคราะห์มีสิ่งบ่ดี ห้ามคนอาศัยอยู่ต้องรื้อทิ่ม แต่วันนี้ได้มาทำพิธีแก้เคล็ดให้ ส่วนตัวเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเพราะผู้จัดงานบุญบั้งไฟล้านตำนานม้าคำไหลทำพิธีบวงสรวงองค์พระศรีมหาธาตุและร่างทรงม้าคำไหลบ่ถูกต้องตามหลักทำแบบมักง่ายจึงเกิดเรื่องบ่ดีขึ้น แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเมืองออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน